แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการผ่านสมรภูมิทดสอบ ยี่สิบ โดยพลังแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือดาบตัวเหมยเลเวล สี่สิบ แล้วก็ดาบแรกของเกมเลยครับ ที่ติดเลือดลด เลเวล ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ
I'm ready.
เทคนิคง่ายๆของด่านนี้ครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ ใส่อาวุธตามที่ผมแจ้งนะ ที่มีความสามารถของติดเลือดลดเนาะ
He's stronger than I imagined. An opening!
สองก็คือ พยายามหลบบอส
Red Flower Technique Type one,
ครับ แล้วก็อยู่ด้านหลัง บอสเสมอ
Falling Plum Blossom.
สามก็คือใส่ความสามารถชุบชีวิตเมื่อตายหนึ่งครั้ง สี่ก็คือเวลาบอสวิ่งหรือบอสบอสฟันหรือว่าปล่อยระเบิดเนี่ยเราอย่าเพิ่งวิ่งตามบอสให้อยู่กับที่ก่อนครับ เพื่อให้ระเบิดเนี่ยหลบไปก่อน หมายถึงว่าหล่นไปก่อนนะแล้วก็ค่อยจัดการ เห็นไหมครับบอสจะติดเลือดลดที่ผมใช้เนอะมันจะดีตรงที่ เวลาเราวิ่งหนีบอสเนี่ยเลือดบอสก็ยังลดอยู่ครับถึง damage เราไม่ถึงแต่เราก็ใช้ชดเชยด้วย
Too slow.
การ
I'll end it.
เขาเรียกว่า debuff ที่เป็นลดเลือดของบอสเนาะ
This is
โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับที่เหลือก็ฝึกเนาะ ประมาณ star สอง star ผมคิดว่าก็น่าจะผ่านได้ครับ
There's been a change in
แต่ให้ดีก็คือใส่ตัว ละครช่วยเหลือ support เนี่ยเป็นตัว
I need a break.
นักฆ่าผมสีฟ้าเนอะเขาจะมีความสามารถลดเลือดเหมือนกัน อันนั้นก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ผมไม่มีนะผมก็เลยใช้แบบนี้ ก็ลองดูกันครับ
I'll end it. I'll lend you my strength. An opening! To the front. Too slow. Too slow. You're an unworthy opponent. Red Flower Technique Type one, Falling Plum Blossom. There's been a change in the atmosphere. To the front. Too slow. It's no use. I see it all. Time for a counterattack. I'll end it. Now! I see it. Too slow. To the front. Too slow. This is the end! There's been a change in the atmosphere. Time for an opening! To the front. Too slow. There's been a change in the atmosphere.
Flame Spear! I see it too slow. Enough with the jokes.
ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าชอบก็ช่วย
You're an unworthy opponent.
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
That was nothing.